ความสำเร็จสู่โครงการศิลปกรรมช้างเผือก
แผนกเครื่องคืบดินเผาของศูนย์วิจัยเมืองไทยครับมีผลงานดีๆหลายชุดเราก็จะเน้นเรื่องของวัสดุของดินเผาเป็นหลักเพราะแล้วคราวที่แล้วเราก็ได้รางวัลมาสองรางวัลถูกไหมครับ ซี อี โอ กับชมเชย ซึ่งมันประสบความสำเร็จในการทำงานของเรานะครับ ผมคิดว่าศิลปะทุกวันนี้มันมันก็ยังยังหาคำตอบต่อไปนะฮะมันก็เริ่มจะแบบบูรณาการเข้าไปกับทุกศาสตร์แต่ผมยอมรับสมัยนี้มันเปิดกว้างขึ้น คุณเสริมศักดิ์นี่ครับเขาคือเป็นคนที่อยู่มานานที่ศูนย์ฮะเขาก็มีความพยายามครับที่จะทำงานศิลปะอะไรต่างๆเราก็เป็นอาจารย์ก็คอยประคองเขาคือพยายามให้เขาอิสระในการสร้างสรรค์เขามีความชัดเจนในเรื่องของทักษะเวลามันมาอยู่ถูกที่ถูกทางมันก็สามารถที่จะประยุกต์เป็นร่วมสมัยได้แล้วจนตอนนี้เขาก็มีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยครู คือเขาก็อาศัยประสบการณ์อะไรต่างๆสะสมมาในในแผนกเครื่องปั้นดินเผาของเรานะครับ
ผมทำงานและไม่ท้อถอยเลย ทุกครั้งทุกอย่างมีความสุขมากเลยทำงานทุกวันผมไม่คิดอะไรผมคิดแค่ทั้งสองวัน ทำงานไปเรื่อยแล้วก็ต้อง สอนเด็กเข้ามาใหม่ อย่างนี้ครับแล้วให้เด็กมีฝีมือครับ
ไทยเบฟสร้างโอกาสให้ศิลปินรุ่นใหม่ สร้างสรรค์ผลงานสู่สังคมไทย เพื่อการพัฒนาวงการศิลปะอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน